ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มีคนจะถามคุณ3คนพร้อมๆกันนะ
ยินดีครับ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้ทางคุณณภาพรถามคุณกิตพลเลยค่ะ
ค่ะก็ตลาดหุ้นตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าจะขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะไม่ทราบว่ามีผลกับการที่ทางกลตแล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยประชุมออกมาหรือเปล่าคะ
Thailand Fund
ค่ะ
โอ้ ไม่น่าจะเป็นผลจากเรื่องนั้นครับ ตัวของทางด้านช่วงภาคบ่ายเนี่ย
ค่ะ
ตลาดมี take ลงไปในระดับประมาณสัก-6เนี่ย เกิดจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ report ออกมาตอนช่วงบ่าย 2:30 นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัว 2:30 นเนี่ยมีตัวเลขการส่งออกออกมา ซึ่งออกมาไม่ดีครับ ตัวส่งออกตัวน้อยมากตัวน้อยกว่าคาด แล้วก็ตัวเลขขาดดุลเนี่ยมากกว่าที่ตลาดคาดนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องชมว่าเมื่อวานทางสสคเนี่ยเขาจัดบทได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
เมื่อวานสสคออกมาพูดถึงเรื่องตัวเลขนี้ไว้ก่อนว่า
ค่ะ
ตัวเลขนี้ แย่ลงก็จริง แต่ว่าเป็นเดือนแรกในรอบ 3 เดือนที่เห็นตัวเลขการส่งออกเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นจากเดือนก่อนหน้า ก็แปลว่า ถ้าพูดแล้วเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยไม่สวยหรอกตัวเลขนะฮะไม่สวย แย่กว่าย้อนเยียแย่กว่าสักลบ 1.3% แต่ว่ามันออนมันดีขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้านะครับก็เลย
ช่างมันเถอะตัวเลขอะเนาะอืม
ฮะแล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องบอกว่าเขามีความสามารถในการที่จะ
ค่ะ
พยายามสื่อสารออกมาก่อนว่าเอ้ยโอเคมันแย่นะ แต่นี่คือตัวเลขที่แย่แล้วน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นการส่งสัญญาณนั้นช่วงบ่ายนี้ก็จะมี take profit กันไปในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตลาดก็เริ่มยืนตั้งหลักก็พยายามที่จะ
อ่า
หาทางปรับขึ้นอยู่เหมือนกันฮะ
ค่ะ แล้วในใจคุณถ้าไม่คิดอะไรคุณคิดว่าตลาดหุ้นไทยจะไปทางไหนคะ
ถ้าในใจเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยภาพนะครับยังคิดว่ามีโอกาสที่จะอาจจะแกว่งกลับไปทดสอบระดับ
อืม ค่ะ
1,300 1,320 นะครับ แต่ว่าทองถึงจุดนั้นเนี่ยโอกาสจะให้ไปกว่านั้นมากๆเนี่ยยังคิดว่าไม่น่าที่จะง่ายนักนะครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้เนี่ยคนที่เก็งกำไรก็ต้องบอกว่าหาจังหวะในการที่ พยายามไม่มี position ช่วงนั้น หรือไปถึงช่วงนั้นเนี่ยต้องมองในทางที่ปรับลดพอร์ตครับ
ค่ะในใจคุณกิตพลก็ไม่เอาละไม่ไล่ต่อละ นะค่ะ
อยากจะอะไรมากครับ
ค่ะ อย่าไล่มา <laughs> ตอนนี้ทยอยขายแต่มันไม่ได้ขายหรอกมันติดอยู่คุณ <laughs> ค่ะ
ก็ให้ใช้จุดนะครับเพราะว่าปัญหาคือนักลงทุนบางทีไม่มีจุดตัดสินใจพอกลายเป็นว่าเอ๊ะพอภาพตลาดไม่ใช่แล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วประกาศว่าไม่ได้พยายามที่จะมาถือสภาพคล่องครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีจุดตัดสินใจครับว่าเอ๊ะถ้าขึ้นไปถึงจุดนั้นหนึ่งถ้าขึ้นไปถึงก็หาจังหวะแบ่งขายถึงแม้ว่าจะไม่ถึงทุนแต่ว่า
ค่ะ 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 อืม อืมอืมอืม
แบ่งออกมาสัก1 ใน 4เนี่ยมันทำให้เรามีเงินนะครับตลาดกลับลงมาสามารถมาเวทดาวซื้อถัวได้แต่ตอนนี้หลายคนเนี่ย
หาเงินเก็บไว้ ค่ะ
พอเล่นไปเต็มแม็กเราไม่ทำอะไรเลยตอนนี้ตัวแข็งก็คือ
ค่ะ
ขึ้นก็ไม่ได้ขายเพราะไม่ถึงทุน <coughs> ลงมาก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อก็เลยเป็นสภาพคืนไม่เข้าขายไม่ออกอยู่อย่างนี้ฮะ
อืม อ่ะ ตรงราคานี้ดัชนีตรงนี้ให้ทยอยขายสักหนึ่งส่วน
ใช่ครับ
นะคุณผู้ชมนักลงทุนใช่ค่ะ ค่ะหุ้นที่ขึ้นมาในวันนี้ก็ที่เป็นสีเขียวมี True นะคะแล้วก็ CPO แดง KBank เขียว InTouch เขียวนะคะ KTB เขียวนะคะ Advance แดง
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยที่ มีโอกาสที่จะฟื้นนะครับแต่ว่าถ้ามองแล้วถามว่ามองดีมากไหมก็ยังมองไม่ค่อยดีเพราะถ้าเรามาดู
ค่ะ อืม
แยก sector คือมาดูเป็นรายหุ้นแล้วกันว่าหุ้นใหญ่หุ้นเล็กเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้หุ้นใหญ่ไม่ perform นะครับ
ค่ะ
จนถึงขณะนี้ถ้าเราดูเป็นดัชนีระหว่างหุ้นกลางหุ้นใหญ่หุ้นเล็กเนี่ย
ค่ะ
ดัชนีหุ้นใหญ่โดยรวมติดลบนะครับวันนี้เนี่ยที่ไปบวกเนี่ยไปบวกอยู่ในหุ้นที่เป็นพวก small cap เพราะฉะนั้นวันนี้พอเป็นวันที่3ของการฟื้นตัวเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจังหวะมาผลักดันหุ้นกลางหุ้นเล็กมากกว่าถ้าเรายังไม่ได้เห็นหุ้นใหญ่ วิ่งกลับอย่างจริงๆจังๆนี่ก็เลยเราก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักว่าตลาด จะไปได้แบบไกลๆครับ
น้องเดียอยากถามอะไรพี่กิตพลคะ
ครับพี่กิตพลครับ
ครับ
True เป็นยังไงบ้างครับ
True นะครับ
ครับผม
ตัวของทางครับตัวของทางด้าน True เนี่ยที่ เลื่อนประชุมผู้ถือหุ้นออกไปเนี่ยก็เลยทำให้คนไม่มั่นใจฮะว่าเอ๊ะที่สุดแล้วตัวเพราะตอนนี้เนี่ยพอการตั้งเนี่ยมัน ช้าแล้วมาประกาศชะลอการประชุมผู้ถือหุ้นออกมาอีกเนี่ยก็ทำให้คนกลัวว่าเอ๊ะ ที่ตลาดลือการเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะมันผิดไหมหรือเปล่ามันจัดตั้งไม่ได้เพราะมีข้อจำกัดทางกฎหมายอะไรเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่าก็เลยทำให้ราคาหุ้นถูกขายลงมาค่อนข้างที่จะหนักนะครับจาก9บาทเนี่ยลงมาถึงประมาณแถว6บาทต้นๆนะครับทีนี้ถ้ามาดูแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตรงนี้ <coughs> ถ้าถามว่าในภาพของการตั้ง Property Fund ถ้าตั้งสำเร็จเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไป2หลักไหมต้องบอกว่ามีนะครับแต่ว่าในจุดตรงนี้เนี่ยเราอยากจะเห็นความมั่นใจในเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อขออนุมัติการออก property fund นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หนึ่ง คนที่ติดอยู่ถัวไหมอาจจะยังไม่ถัวนะครับอาจจะเชื่อสตอรี่นี้แต่ว่าเราต้องการความมั่นใจมากขึ้นว่าเอ้ยหนึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแต่ถามว่าในเชิงของการที่คนที่ไม่มีแล้วมาถึงระดับแถว6บาทต้นๆเนี่ยมันก็น่าดูน่าสนใจว่าเราเคยคุยกันว่าเอ๊ะในภาพ fundamental สมมติต่อให้หุ้นมันแย่ๆคือหุ้นมันแย่อยู่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอะไรที่ดีขึ้นจากเรื่อง 3G ไม่เห็นเนี่ย fundamental ที่ตลาดให้ก็อยู่ประมาณ 4-6 บาทนั้นพอลงมาอยู่ในจุดนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้การเก็งกำไรแล้วมันดีตรงที่ว่าเราก็ทั้งอยู่ใกล้ downside นะครับเพราะหนึ่งคนที่ไม่มีไม่รีบถัวจนกว่าเราจะเห็นถ้ามองในพื้นฐานนะฮะจนกว่าจะเห็นความชัดว่า
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
property fund น่าจะออกได้แต่สมมติคนที่ไม่มีแล้วจะเริ่มมาเก็งแถวๆนี้เริ่มเป็นจุดที่ติดตามแล้วดูน่าสนใจครับ
อืม แต่ True ที่ทางคุณเดียถือนี่เป็น
อืม
True อีกตัวหนึ่งค่ะ True อะไรคะ
เป็น DW ครับพี่กิตพล
โอ้เป็น DW เหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าเล่นแล้วมีเวลา
<laughs> ครับผมคอไปอะครับ
นะ
โอ้
ครับ
คอไปนี่เป็นไงคะผิดหวังเลยเห็นเด้งขนาดนี้ค่ะ
ถูกดีครับยิ่งยิ่งเด้งยิ่งดีครับพี่ม่อน
ตัวเป็ น call DW ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวทูครับพี่
ครับโอ้ถ้าเป็น
แนะนำเขายังไงคะพี่กิต พล
call DW ก็จะเหนื่อยนะครับก็ตัว True เนี่ยตอนนี้อยู่ในโหมดของการที่พยายามจะแกว่งฟื้นตัวแต่ถามว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยการฟื้นตัวของหุ้นเนี่ยนะครับน่าจะได้ในระดับแค่ ใกล้ๆ7ไม่ถึง7ดีนะครับเซฟก็คือประมาณแถวประมาณสัก6บาท70 90ตรงแถวๆนั้นก็คือถึงจุดนั้นเนี่ยจะต้องหาจังหวะที่จะไปมอบตัว DW ยังไงก็ว่ากันอีกทีครับ
แล้วกลยุทธ์ DW ตัวนี้คือแบบไหนฮะตัว DW ของ True ฮะ
คือต้องมองงี้นะครับว่าเวลาเทรด DW กับเวลาเทรดหุ้นเนี่ยมันจะไม่ได้ล้อกันไปแบบ 100% เพราะว่าบางทีด้วยความที่เป็น DW มันจะมีการประเมินเวลามอง DW หรือคนที่เทรด DW หรือเทรดที่เป็นพวกตราสารที่เป็นพวกนี้จริงๆเนี่ยเวลาเขาเฝ้าเขาจะเฝ้า2ส่วนเขาเฝ้าว่า1ราคาไปตามแน่การที่2เวลาเขาเฝ้า pricing เนี่ยเขาเฝ้า pricing โดยดู volatility ด้วยว่าจะเห็นว่าเวลาคนที่ซื้อพวกนี้ได้ดีๆจะเป็นคนที่ซื้อก่อนที่มันจะ move ก็คือ bet ในระดับหนึ่งนะครับก็คือ make bet ในระดับหนึ่งจริงๆ ตัว DW เนี่ยถ้าไม่ติดอยู่ที่สูงหรือเพิ่งเข้ามาเนี่ยจริงๆมันเป็น good bet นะครับว่าโอกาสที่หุ้นจะขึ้นทดสอบแถวประมาณ6บาท70 90ตรงนี้แล้วหาจังหวะในการที่จะ take profit DW แต่ว่าถ้าติดอยู่ที่สูง ขึ้นไปได้แค่แถวๆนั้นก็เป็นจุดที่สำคัญที่อาจจะต้องเสี่ยงในการที่ ขาย DW ทิ้งไปก่อนได้เท่าไหร่เท่านั้นครับ
อืมครับผม
ครับ
ก็เข้าไหม DW อะค่ะพี่กิตพล
DW เหรอครับอันนี้ อยากนักลงทุนที่มีประสบการณ์ครับเพราะไม่มีประสบการณ์ไม่แนะนำเลยเพราะว่าหลายคนนี้
เนี่ย เป็นเด็กเลยแล้วเนี่ยคุณกิตพลเข้ามากระโดดตัวนี้นะคะ
นะครับ เพราะหลายคนต้องบอกเลยว่ากลายเป็นว่า หุ้นเนี่ยยังเล่นไม่รอดแล้วพยายามไป เล่นตราสารที่เสี่ยงเกินความสามารถตัวเองนะฮะจริงๆในด้านการลงทุนมีคำหนึ่งก็คืออย่าโลภเกินความรู้นะครับคือไม่ได้แปลว่า
ค่ะ เอาแล้วทำไมมีสินค้านี้มาขายล่ะ
อะไรนะครับ
<laughs> แล้วทำไมมีสินค้านี้มาขายในตลาดล่ะฮะ
เราก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยครับว่าไอ้คนที่ขายนี่แน่นอนเขาก็ต้องหวังกำไรว่าจริงๆเขาคง
ค่ะค่ะ
หวังว่าเขาคงหวังกำไรนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้ก็แปลว่าเขาอาจจะมีจุดที่มี conflict of interest กับเราได้นะครับเพราะจะเห็นว่าเวลาเขาขายเขาไม่ได้ขาย
อืมค่ะค่ะ
call ตัวเดียวเขาขายทั้ง call ทั้ง put เนี่ย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น ในแง่ของคนที่ออกเนี่ยได้ส่วนต่างที่เป็นค่าพรีเมียมไปแล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาขายทั้ง call ทั้ง put ในจำนวนที่เท่ากันนักลงทุนส่วนหนึ่งซื้อ put นักลงทุนส่วนหนึ่งซื้อ call แปลว่าตัวเขาเองลอยตัวเขาได้ค่าธรรมเนียมเพื่อเป็นพรีเมียมไปก็แปลว่าโดยเขาเองเขาไม่สนใจฮะว่าออกมาแล้วมันจะขึ้นหรือจะลงเพราะว่าเขาปิด position ตั้งแต่ตอนออกแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะการลงทุนตรงนี้ต้องมีกลยุทธ์หลายรูปแบบใช่ไหมคะคุณกิตพลคะตัว วิวนะคะ ความเสี่ยง DW คือ
ฮะก็เป็นตัวที่
<laughs> ความเสี่ยงมันต้องบอก
เพราะว่าปัญหาคืออย่างนี้ฮะคือ
ค่ะ
นักลงทุน DW เป็นปัญหาคือ DW อายุมันสั้นครับ warrant เนี่ยบางทียังเวลาสัก3ปีแต่ DW ส่วนใหญ่เวลาก็คือจะค่อนข้างสั้นคือภายใน3เดือน4เดือนมันตรงนี้กลายเป็นว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาพลาดเสร็จแล้วปุ๊บโอกาสที่เราจะแก้ตัวมันยากถ้าติดนะฮะถ้าติดเนี่ยเป็นหุ้นเรายังเผลอๆลืมไปตื่นขึ้นมาอีก3วันอีก4เดือนมาดูเนี่ยมันกลับมาถึงทุนเราแล้วเนี่ยเป็นไปได้แต่ว่าพอเป็น
3 เดือน ค่ะ
DW ปุ๊บนี่เราต้องลืมตาหลับตาไม่ได้เลยกระพริบตายังแทบจะไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยถ้านักลงทุนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นคนที่บริหารความเสี่ยงได้ cut loss เป็นหรือว่าบริหารที่พยายามทำยังไงให้เราจำกัดความเสี่ยงทางลงแล้ว enjoy ความเสี่ยงทางขึ้นได้เนี่ยถ้าไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เป็นคนคิดช้าไม่เหมาะกับ DW เลยเพราะว่ามันไม่ให้เวลาเราในการแก้ตัวนะครับ
DW เหมาะกับคนที่คิดแบบไหนคะ
มองคนคิดเร็วทำเร็วฮะ ทำถูกทำผิดยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะทำผิดแต่ว่าตัดสินใจเร็วไม่ให้ loss มันบานปลายได้ก็ถือว่าสามารถเล่นได้แต่ปัญหาคือบางคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไม่ได้ตามอะไรใกล้ชิดเนี่ยไม่เหมาะเลยครับเพราะว่าเวลามันจะหมดก่อนแล้วเวลาเราผิดทีนึงบางทีหุ้นเนี่ยเราผิดรอบไปสัก3เดือนตลาดกลับมา bullish เราหลุดไปได้ในรอบหน้าแต่ว่าพอเป็น DW เนี่ยเวลาไม่พอเพราะสมมติตลาดเริ่ม turn กลับแต่เวลาหมดก่อนเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาแก้ตัวกับมันครับ
ก็ต้องดูเช้าดูเย็นดูวันละ4เวลา5รอบ
ใช่ครับก็จะเป็นตัวที่ต้องคนที่ใกล้ชิดตลาดครับ
ทำงาน DW ไม่ได้ <laughs> แต่ก็เป็นที่นิยมของเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่นะคะคุณกิตพลนะคะ เพราะมันถูกเหมือนถูกอะค่ะตัว DW
ต้นทุนน้อยครับ
ก็คือเป็นลอตเตอรี่สำหรับ <coughs> นักลงทุน หลายคนนะเพราะว่าใช้เงินไม่ได้เยอะมากครับ
ค่ะลอตเตอรี่ฮะใช่ใช่ค่ะอ่ะพี่กิตพลแนะนำไม่แต่สัปดาห์หน้าตลาดน่าจะไปดีไหมฮะ
สัปดาห์หน้าเลยครับ
ค่ะกับสถานการณ์
สัปดาห์หน้าเนี่ย ตลาด มีต้องบอกว่าตลาดจะอยู่ในกรอบที่เคลื่อนไหวแคบลงนะฮะเพราะว่า
อืม
หนึ่งโอกาสที่เราจะฟื้นตัวต่อพอจะมีบ้างแต่ว่าจะไม่ได้เยอะแล้วก็ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยในประเทศอื่นๆที่เป็น tip market ที่ฟื้นมาดีเนี่ยบางทีมันมีมาตรการอะไรออกมาอย่างเช่นอินโดนีเซียเองเนี่ย มีมาตรการในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้การขึ้นดอกเบี้ยเขาทำให้มันก็จะเป็นมาตรการที่ส่งผลดีต่อการดึงดูดเงินลงทุนไหลเข้าค่าเงินก็แข็งค่าขึ้นก็เลย reflect มาที่ราคาหุ้นแต่ของเราเนี่ยเราคงไม่มีมาตรการที่ active ในเชิงของดอกเบี้ยหรือว่าในเชิงของการบริหารเงินอะไรออกมาตอนนี้หลายๆประเทศที่ฟื้นในกลุ่ม emerging market เป็นเพราะมีมาตรการทางด้านการเงินออก เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราไม่ได้มีอะไรมาเป็นพิเศษเนี่ยตรงนี้ตลาดเราก็น่าจะอยู่แค่ในกรอบตรงนี้ครับ
ค่ะ
1,280 ถึงประมาณเท่า 1,310 แถวนี้ฮะ
80 ถึง 1,300 เนาะกรอบนี้ช่วงสัปดาห์หน้า
ใช่ครับก็คือถ้าใช่ครับก็ตรงนี้ภาพตลาดยังจะ maintain ภาพหรือโอกาสฟื้นตัวได้แต่ถ้าหลุด 1,270 ก็ควรก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่เราจะไปเล่นกันแถว 1,200 ต้นๆฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดตัดสินใจที่นักลงทุนอาจจะดูคร่าวๆได้ก็คือ 1,270 ถ้าหลุดตรงนั้น ต้องวางกลยุทธ์สำหรับการที่เผื่อระยะถอยลงไปอีกประมาณสัก 1,200 ต้นๆครับ
โอ้โห อ่ะ มีตังค์ไว้เหลือตรงนั้นหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะคุณกิตพล
ก็อย่างน้อยที่สุดใช้จังหวะถ้าตลาดมันมีแกว่งขึ้นแบบนี้ในการถือเงินสดบ้างเพื่อจะได้
อืม
มีลุ้นนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าตลาดตรงนี้ระยะ move ไม่เยอะแต่พอไม่ move เพราะฉะนั้นดัชนีไม่ไปก็จริงแต่บางทีหุ้นรายตัว มันถูกผลักได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราจะเห็นหุ้นกลางหุ้นเล็กที่มาถูกผลักตรงนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ว่าก็คือรอบนี้น่าจะยังไม่ใช่รอบที่เป็นขึ้นจริงน่าจะเป็นรอบที่มา
ค่ะค่ะ ค่ะ
test market ดูนะครับมา test demand ดูว่าเอ๊ะขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บมีใครมาขายใส่ไหมนะครับมีใครมาขายใส่ไหมหรือว่ามีแรงอาฆาตที่โยนลงมาใส่เยอะหรือเปล่าถ้าไม่เยอะเนี่ยมันก็อาจจะพยายามขึ้นไปในระดับหนึ่งแต่ว่าจะให้ขึ้นไปแบบไกลๆเลยเราคิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่ดีขนาดนั้นเพราะว่า factor ของต่างประเทศในโดยเฉพาะในตลาดยุโรปอเมริกาเนี่ยยังมีความเสี่ยงในการที่จะถอยลงถ้าเราเอาสองภาพนี้ประกอบกันเนี่ยก็แปลว่าในการฟื้นต่อตรงนี้มันจะมี limit แล้วก็ยังมีโอกาสที่โดยรวมๆเนี่ยเราจะมีการแกว่งตัวลงในช่วงประมาณต้นเดือนหน้าก่อนที่จะมีประชุมเนี่ยเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าอาจจะฟื้นได้แต่จะเป็นรายตัวมากๆเลยครับ
ก็เทใจไปที่ต่ำกว่า300นะคะค่ะ
ใช่ครับก็ให้น้ำหนักกับการเพิ่มพอร์ตในระดับที่ต่ำ 1,250 เราคิดว่ามีโอกาสเห็นในช่วงเดือน กันยายนตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นการแค่เล่นในระลอกของการฟื้นตัว
ช่วง
ยังไม่ใช่ระลอกของการเล่นยาวจริงๆก็คือแค่
ค่ะ
trading แค่ติดขึ้น
แค่ rebound เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะพี่กิตพลขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อธิบาย